เหนือกว่านี้แเลเลี le ้ยมคุกตุเลี้ยงนูซีคลีเลยูซีคลีลูกโกะไอยู่าปจุขนให้พวกกนรู้เถอเจ้า

มาได้เอาเถอะเลยนะมุกมาดิว่าแต่ <laughs>